สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา ทดสอบให้เพื่อนๆหลายๆคนเนาะ ที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ on grid ติดพร้อมกันสองเครื่องสามเครื่องได้ไหมมีปัญหาหรือเปล่า on grid High Vole กับ Low Volt ใช้ด้วยกันได้ไหมอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับ ส่วนไอ้เจ้าเจ้าตัวเนี้ยก็คือ ตัว on grid เป็นแต่เป็นตัว Low Volt นะของ Suer ก็คือ หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้ผมต่อไว้หนึ่งแผง ครับ ส่วนตัวนี้เป็นของ เจ เอส ไอ นะ ตัวเก่าละ ติดมาหลายปีละ ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ผมต่ออยู่ประมาณสามแผง แผง เท่าไหร่อ่ะ แผง สี่ร้อย กว่าวัตต์มั้ง ต่ออยู่ประมาณสามแผง สี่แผงนี่แหละ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่นะครับ ตอนนี้ผมรันระบบอยู่ ติดวัตต์มิเตอร์ไว้ เดี๋ยวผมจะลองปิดตัวนี้เบเกอร์ ตัวนี้ของทั้งสองตัวเลยนะ ตัวนี้ก็ไปจ่ายให้กับตัว เจ เอส ไอ ส่วนตัวนี้ก็มาจ่ายให้กับเจ้า Suer นะครับ ตอนนี้วัตต์ที่บ้านผม อยู่ที่ แปดจุดสาม นะ แปดจุดสาม เดี๋ยวผมจะลองรันเจ้า Suer ก่อน อ่า รันละ หลายๆคนอ่ะ ใช้แน่ๆล่ะ แต่ละบ้านครั้งแรกก็คืออาจจะใช้เจ้า Suer นี่ก่อน แล้วพอจากนั้นปุ๊บก็อยากจะอัปเกรดเป็นตัว High Vole ที่ได้ประสิทธิภาพดีกว่า แต่ก็แบบเสียดายนะ ว่าเอ๊ะจะมีเจ้าตัวนี้แล้วจะไปต่อได้ไหมยังไง ต่อร่วมกันได้หรือเปล่า วันนี้ผมมาลองให้ดูเลย นะครับ อ่ะ ตอนนี้เริ่มทำงานละ อ่ะ ตอนนี้ วัตต์ผลิตได้อยู่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ อันนี้มันดันถอยหลังนะ ดันถอยหลัง ดันถอยหลังแน่นอนตัวนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้า วัตต์ เดี๋ยวผมจะลอง ปิดพัดลม ผมไม่เปิดพัดลมเลยเดี๋ยวผมปิดพัดลม ปิดพัดลมในบ้านปึ๊บ เอ้า ลืมไป ปิดพัดลมไม่มีผล เพราะว่าตอนนี้ไฟบ้านใช้ไฮบริดอยู่ อ่ะ โอเค เอาไงดี เนี่ย ตอนนี้มันอยู่ ตอนนี้มันจริงมันติดลบนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นเท่านั้นเอง มันขึ้น มันขึ้นติดลบ ติดลบอยู่ เจ็ดสิบห้า หน่วยก็คือดันถอยหลัง ทีนี้ผมจะลองเปิดเจ้าตัว เจ เอส ไอ นะ อ่ะ เปิดละ มาบ อ่า ดิสเพย์ไปแล้ว อ่ะ รอเขานับถอยหลัง นะ หกสิบวิ กำลังเช็คไฟการไฟฟ้าอยู่ ตอนนี้ อินเวอร์เตอร์ก็ โชว์กำลังที่ผลิตได้ก็คืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าวัตต์เป็นของ Suer นะ แต่ว่าเราลองมาดู ค่าผลิตจริงๆที่เครื่องมันโชว์อ่ะ มันจะเกินจริงไปนิดนึง ก็คือ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ ได้กี่วัตต์เอ่ย เรามาดู สองร้อย วัตต์ แต่ออกจริงแค่ เจ็ดสิบห้า เอง เห็นไหม อ่า แค่ เจ็ดสิบห้า เอง ตอนนี้ ตัวนี้ดัน ไฟที่บ้านละ ต่อไปก็เรามารอ เจ เอส ไอ อีก สิบแปด วิครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ก็ติดมานานละ อาการหนัก แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อ่า เจ็ดหกห้า มอนิเตอร์เขาไม่ค่อยดีละ จอเริ่มเสียแล้วเนี่ย มาละ ต๊อกแต๊ก ต๊อกแต๊ก อ่า เริ่มผลิตละ ปึ๊บ ปึ๊บ เก้าร้อยกว่าวัตต์ พันวัตต์ พันหนึ่ง อ่ะ ประมาณ พันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อย บวกกับ เจ็ดสิบ ก็ตีว่าประมาณ พันสองร้อย กว่าๆเห็นไหม อ่า เมื่อกี้เจ้าสุเอ๋ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่า บวกกับ พันหนึ่งร้อย ก็ประมาณ พันสองร้อย หน่อยๆ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น ใครที่มี on grid ตัวสีแดงตัวซูเออร์ตัวเนี้ย ติดไว้แล้ว และอยากจะอัปเกรดมาเป็นตัว High Volt อ่า เรามาลองดูว่า ก็ติดได้เลยนะ ไม่มีปัญหาครับ เนี่ย ค่าผลิตเขาอยู่ พันสองร้อย บวก เจ้าตัว เจ็ดสิบ กว่าก็ประมาณพัน เกือบ พันสามร้อย แต่แตะ พันสามร้อย เห็นไหม ใช้ได้ครับ ตัว on grid ระหว่าง Low Volt กับ High Vole เราสามารถต่อร่วมกันได้นะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ ยังไง เพื่อนๆคนไหนที่มีตัว Low Volt อยู่แล้ว เอามาใช้เป็น เป็นตัวคูนะ <laughs> สำหรับคนที่หัดเล่นโซลาร์เซลล์ใหม่ๆ ก็จะ อยากจะอัปเกรดเป็นตัว High Volt ก็สามารถซื้อมาติดแล้วตัวเก่าก็ยังใช้ร่วมกันได้นะ ไม่มีปัญหาครับ โอเคนะครับผม ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ